เราจะใช้เวลาไม่นานนักเพราะว่า หลายคนก็คงจะรีบกลับเช่นเดียวกัน แต่ว่าผมก็รู้สึกประทับใจพี่น้องนะเชื่อว่าเราทั้งหลายจะ เป็นพระพรกับคนอีกมากมายได้นะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะเห็นถ้ามีปัญหาใดๆ ในตลอดวัน นี้วันอะไรนะวันพฤหัสวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยผมอยากให้พี่น้องได้แจ้งทางผู้นำของท่านแล้วก็แจ้งให้กับผมได้รับทราบสักนิดหนึ่งก็จะดีนะครับไม่ใช่เพียงแค่นั่งอธิษฐานเผื่อพี่น้องเท่านั้นนะฮะแต่ว่าถ้าสามารถช่วยอะไรได้ก็ยินดีนะครับเราก็อาจจะช่วยๆกันแต่ช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าเรา ที่จะได้บอกทีมมีทีมที่จะไปช่วยก่ออิฐก่อปูนบ้างมีทีมที่จะช่วยยกกระสอบทรายบ้างไม่เพียงแค่ไปช่วยในตามเขตต่างๆแต่ว่าในตามบ้านต่างๆเราก็มี นะครับมีทีมต่างๆด้านหน้านี้บ้างด้านหลังบ้างจารพลบ้างป้อมบ้างไปยกถุงทรายกันบ้างไปทำอะไรเขื่อนกันบ้าง เราก็ไปทำกันมาเยอะพอสมควร ฉะนั้น ก็อยากให้พี่น้องได้แจ้งมานะครับใครไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับ เอเมนเราจะมีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันครับ ผมจะมีโอกาสได้แบ่งปันให้กับพี่น้องในเรื่องหนึ่งก็คือ ในช่วง ชื่อว่าในหัวข้อที่บอกว่า 24 ชั่วโมงแห่งวิกฤตการณ์ของพระเยซูคริสต์เป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็ช่วยเราได้อย่างไรในความคิดต่างๆเราจะมีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ค่ำคืนนี้ แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆในชีวิตของเราทั้งหลายแต่ให้ ชีวิตของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า ได้เป็นแรงบันดาลใจ และชีวิตของพระองค์ ที่เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์นั้น ทำให้เรารู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น ข้าแต่พระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่องค์เดียว และพระองค์ทรงนำสิ่งต่างๆมาให้กับเรามากมายกว่าที่เราจะคิดได้ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้ในช่วงเวลาวิกฤต ต่างๆในชีวิตของทั้งหลายนั้น ที่เราได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เข้าใจเราทุกอย่างพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดูแลเราอย่างดีเสมอมา ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากและช่วงเวลาที่วิกฤตนั้น เราจะรู้จักคนมากขึ้นจริงๆในวิกฤตการณ์นั้นเราเห็นว่า คนที่จมน้ำด้วยกัน บางครั้งก็กดคนหนึ่งจมลงไปเพื่อตัวเองจะรอด หรือหลายครั้งในความจำกัด เราเห็นพายุแคทรีนาที่ทำลายบ้านเมืองในอเมริกาเกิดการปล้นสะดม ในประเทศที่มีความเจริญมากที่สุดในโลกก็มีการปล้นสะดมเพื่อเอาตัวเองรอด เราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่มาถึงชีวิตของเราหรือไม่ แต่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องในสถานการณ์อย่างนี้ว่า พระเยซูคริสต์เคยเจอกับความยากลำบาก ในสภาพที่พระองค์นั้นได้อยู่ในโลกและสภาพที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัดแบบเรา ฉะนั้นเราจึงรู้ว่าในช่วงเวลาวิกฤตการณ์นั้นเราจึงรู้ว่า มีเพื่อนแท้ที่อยู่ใกล้เคียงเราเสมอคือพระเจ้า และก็พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆเราเอเมนไหมครับ ฉะนั้นผมอยากหนุนใจพี่น้องใน ค่ำคืนนี้ว่า เพื่อนที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เราสามารถที่จะพบเพื่อนที่เต็มไปด้วยความรักต่อท่านได้ ในคริสตจักรของพระเจ้าเห็นไหมครับ และคริสตจักรของพระเจ้านั้นควรจะเป็น ไม่เพียงแค่เป็นที่ที่เรานั้นได้มาฟังเรื่องราวของพระเจ้าเท่านั้น แต่ควรจะเป็นชุมชนแห่งความรักที่หนุนใจต่อกันและกัน และที่สำคัญนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้มาจากเพียงแค่เราอยากทำดีเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันควรจะทำแต่เราทำสิ่งดีต่างๆมากมายนั้นเพราะเราเห็นถึงชีวิตที่พระเจ้าประทานให้กับเราและแบบอย่างที่ดีผ่านทางชีวิตของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราจะมาดูด้วยกันว่าใน 24 ชั่วโมงวิกฤตการณ์ ก่อนการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเผชิญกับการทดสอบชีวิตที่หนักหน่วง ในช่วงเวลาวิกฤตนี้เราทำให้เราเห็นพระลักษณะชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับเราอย่างมากจริงๆความรักของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พระองค์ต้องเผชิญอะไรบ้าง ประการแรกนั้นเราเห็นว่าพระองค์นั้นถูกทรยศ ขณะรับประทานปัสกาหรืออาหารมื้อค่ำก่อนวันสิ้นพระชนม์ ก็เราเห็นได้ว่ายูดาสนั้นเป็นสาวกหนึ่งที่อายัดพระเยซูเจ้าในมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 20 ถึง 26 นั้นได้บอกว่า เมื่อรับประทานกันอยู่นั้น จึงตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะอายัดเราฝ่ายพวกสาวกก็พากันเป็นทุกข์หนักต่างคนต่างทูลถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าคือข้าพระองค์หรือพระองค์ตรัสตอบว่าผู้ที่เอาอาหารจิ้มในชามเดียวกันกับเราผู้นั้นแหละจะอายัดเราไว้ งั้นเราผมอ่านบางข้อกันแล้วกันงั้นเราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงเผชิญนั้นเนี่ยพระองค์ทรงเผชิญในสภาพที่พระองค์มีความจำกัดในความเป็นมนุษย์ในเวลานั้น เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า 100% เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจแต่ในสภาพที่พระองค์เผชิญสถานการณ์ในช่วงวิกฤต 24 ชั่วโมงนั้นพระองค์ก็อยู่ในสภาพที่เป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นกายภาพแบบเดียวกับเรา และจริงเราเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่เราดูหนังเรื่อง The Passion of Christ นั้นไม่ได้ต่างจากความเป็นจริงมากนะ พระองค์ได้ทรงถู เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆและสิ่งนี้เองเราดูด้วยกันว่าสิ่งที่พระองค์กระทำนั้นได้ทำให้เรานั้นได้รับการคืนดีกับพระเจ้าสิ่งที่พระองค์กระทำนั้น เพื่ออะไรเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะมีโอกาสได้กลับมาหาพระบิดาหรือพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงแท้และประการที่หนึ่งก็คือว่าพระองค์ทรงถูกทรยศประการที่สองพระองค์ทรงถูกทิ้งให้เดียวดายเราเห็นว่าในมัทธิวบทที่26ข้อ37ถึง40นั้นบอกว่าสาวกนอนหลับอยู่ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงอธิษฐานอยู่เราเห็นภาพสองภาพอยู่ในเวลาเดียวกันที่คนหนึ่งที่กำลังอธิษฐานแล้วก็พระองค์นั้นอธิษฐานแบบใจเป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะว่าพระองค์อยู่ในพระองค์นั้นเป็นกำลังจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ เมื่อเดินไปอีกหน่อยเราเห็นอะไรครับมีหลายคนกำลังนั่งหลับอยู่แล้วก็อาจจะหลับแบบกลนสนิทจะหลับแบบ หลับเป็นตายหรือหลับแบบปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นแล้วเราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีภาพสองภาพที่ภาพหนึ่งกดดัน ยากลำบากพระองค์อธิษฐานแต่อีกภาพหนึ่งนั้นก็คือนอนกรน นอนกรนใครนอนกรนบ้างครับ ผมถามเล่นๆนะไม่ต้องยกมือก็ได้นะครับ <laughs> ก็คือว่าเราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์นะครับมัทธิวบทที่26ก็พูดถึงสิ่งนี้ไว้ พี่น้องครับถ้าเราถูกทอดทิ้ง โดยที่ สาวกที่เหมือนกับใกล้ชิดพระองค์มากที่สุดยังนอนหลับเลยนั้นเราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงถูกทอดทิ้งให้เดียวดายก่อนที่พระองค์จะไปตรึงที่กางเขนประการที่3คือพระองค์ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามมัทธิวบทที่27ข้อ27ถึง30บอกว่า พวกทหารของเจ้าเมืองพาพระเยซูไว้ไปในศาลาปิโตเรียมและนำกองทหารไปข้างหน้าพระองค์เปลื้องฉลองพระองค์ออกเอาเสื้อสีแดงสวมพระองค์ไว้ เอาหนาม มงกุฎสวมพระเศียรพระองค์ ไม้อ้อถือไว้นั้นพาดเบื้องขวาของพระองค์และคุกเข่าต่อหน้าพระองค์และเยาะเย้ยว่ากษัตริย์ของพวกยิวเจ้าข้าขอทรงพระเจริญ แล้วเราจึงเห็นว่าพระองค์ทรงถูกเยาะเย้ยและถากถาง เพื่อเราทั้งหลายนั้น จะรับ บำเหน็จจากพระเจ้า นั่นหมายความว่าก่อนที่พระองค์จะไปที่กางเขนที่มีเหตุการณ์มากมายที่พระองค์เผชิญ ที่ทำให้พระองค์นั้นเป็นทุกข์หนักอย่างแท้จริง สิ่งที่พระองค์เผชิญสิ่งเหล่านี้ได้นั้นเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย และพระองค์ก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี ประการที่4พระองค์ทรงถูกทรมานจนถึงแก่ความตายมัทธิวบทที่27ข้อ46ถึง50จนถึงจุดต่ำสุดของชีวิตแล้วพระเยซูคริสต์ได้ทรงเผชิญสถานการณ์ต่างๆมากมายจริงๆในสภาพที่พระองค์ได้ทรงดำเนินชีวิตในโลกนี้นั้นเพื่อเราทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายพี่น้องครับใน สภาพที่พระองค์เผชิญนั้น พระองค์ตอบสนองอย่างไรประการแรกก็คือว่า พระองค์ช่วยเหลือผู้อื่นแม้ในยามที่พระองค์วิกฤต ลูกาบทที่22ข้อ50ถึง51นั้นบอกว่าเราเห็นว่ามีคนหนึ่งในเหล่าสาวกนั้นไปฟันทาสคนหนึ่งของมหาปุโรหิตนั้นหูข้างขวาขาดหายพระเยซูนั้นทรงแตะต้องใบหูนั้นแล้วก็รักษาเขาให้หาย ก็เราจึงเห็นได้ว่าพระลักษณะของพระองค์ในสภาพที่พระองค์ยังอยู่ในสภาพความเป็นมนุษย์เนื้อหนังนั้นพระองค์ได้ทรงโปรดได้ช่วยเหลือผู้อื่นแม้พระองค์วิกฤตพระองค์ไม่เคยตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย และเราจึงเห็นว่าพระองค์ทรงพิสูจน์ชีวิตอย่างดีนะไม่ว่าในสภาพที่ยากลำบากประการที่สองก็คือให้อภัยไม่ถือโทษไม่โกรธในความผิดนั้นลูกาบทที่23ข้อ34นั้นบอกว่าโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอโปรดอภัยเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป แล้วเราจึงเห็นได้ว่าพระเจ้านั้นได้ทรงสำแดงพระองค์ว่าพระองค์ทรงโปรดให้อภัยให้อภัย ให้อภัยแม้เผชิญกับความ ยากลำบากเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนว่ามาบีบคั้นในชีวิตประการที่3คือรื้อฟื้นความสัมพันธ์ขึ้นใหม่ รื้อฟื้นความสัมพันธ์ขึ้นใหม่ พระเยซูคริสต์ตามหาสาวกหลังฟื้นพระชนม์เราเห็นว่าสาวกนั้นปฏิเสธพระองค์แต่พระองค์ก็ตามหาสาวกนั่นคือท่าทีของพระเจ้าท่าทีของพระเยซูคริสต์ที่ทรงรักเราทั้งหลายเราจึงเห็นอย่างชัดเจนว่าพระองค์นั้นทรง ยืนหยัดทำไม พระองค์ทรงหยิบยื่นสิ่งดีให้กับผู้อื่น แม้ในยามวิกฤตที่พระองค์เผชิญ แม้ในยามที่พระองค์นั้นเจอกับสภาพปัญหาทำไมพระองค์จึงทรงสามารถช่วยคนอื่นได้ ประการที่หนึ่งก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงรักมนุษย์ พี่น้องช่วยหนุนใจกันว่าพระเยซูคริสต์ทรงรักท่าน พระเยซูคริสต์ทรงรักท่าน พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักยอห์นบทที่3ข้อ16เราทั้งหลายท่องได้อย่างดีบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มาในโลกนี้เพราะความรักของพระเจ้าหัวใจของพระบิดาคือความรัก หัวใจของพระเจ้าคือความรักและเราจึงเห็นได้ว่า จุดสำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียนคือพระองค์นั้นทรงสิ้นพระชนม์เพื่อให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้า เพื่อเรานั้นจะเข้าไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์และความรักจึงเป็น ความสมบูรณ์อย่างแท้จริงที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามี แล้วในสถานการณ์วิกฤตนั้นคนส่วนใหญ่จะไม่คิดถึงเรื่องความรัก ในสภาพวิกฤตนั้น ทุกคนต่างคนนั้นต่างจะหนีเอาตัวรอดต่างคนต่างจะบอกว่าเรื่องความรักเอาไว้ก่อนบางทีตกลงกันไม่ได้สามีก็หนีไปอยู่ที่หนึ่งภรรยาก็อยู่ที่หนึ่งก็จะเห็นว่าเกิดความยากลำบากในสภาพวิกฤต แล้วก็ผมเองก็เคยไปเรียนคอร์สหนึ่ง ของคริสเตียนที่ว่าผู้นำกับสภาพวิกฤต ผู้นำกับสภาพวิกฤตต้องแก้ปัญหาอย่างไร นะครับก็บางทีการเอาคนที่เป็นคนแก้ปัญหาทั่วโลกเลยมายกให้เราฟังแล้วมีคนหนึ่งมาพูดน่าฟังมากก็บอกว่า ในสภาพ ที่คนจะเจอวิกฤตนั้น ผู้นำจะต้องอยู่ที่ปัญหานั้น นั่นเราจึงเห็นได้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างอย่างดีว่าพระองค์ทรงอยู่กับปัญหานั้น ทรงอยู่หน้าปัญหานั้น คนที่พูดให้ผมฟังนั้นก็เคยแก้ปัญหาเรื่องตอนนั้นมีการโจรกรรมเครื่องบินแล้วก็เขาต้องมีหน้าที่ เข้าไปเจรจาเข้าไปแก้ปัญหาในวิกฤตเพราะเขาเป็นผู้นำในด้านนั้นในประเทศสิงคโปร์ ถ้าเราเห็นได้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักอย่างแท้ นั้นความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ เกิดขึ้นนั้นเพราะความรักที่พระเจ้านั้นให้กับเรานะครับประการที่สองคือ พระเยซูคริสต์ทรงเข้าใจความอ่อนแอของเราทั้งหลาย ความอ่อนแอของเราในยามวิกฤตนั้นพระองค์รู้ว่าเราทั้งหลายมีความอ่อนแอ พี่น้องเห็นไหมว่าในยามวิกฤตเราทั้งหลายจะมีความหวาดกลัวหลายครั้งเราเจอกับสภาพที่ยากลำบากแต่พระองค์ทรงเข้าใจ พระองค์ทรงเข้าใจและความเข้าใจของพระเจ้ามาจากอะไรมาจากการที่พระองค์เผชิญกับสิ่งเหล่านี้มาแล้ว เผชิญกับสิ่งเหล่านี้มาแล้วแล้วพระองค์ทรงเข้าใจผมอยากหนุนใจว่าพระเจ้าทรงเข้าใจเราทั้งหลายในสภาพที่เราจำกัดและสภาพที่เรานั้นเจอกับความอ่อนแอในบ่อยครั้งนั้นที่เราทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีหรือว่าความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้นหรือความโกรธหรือบางทีทำให้เกิดปัญหามากมายนั้น มันจะเกิดขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นแล้วบางทีเราจะเจอกับสถานการณ์นี้ในครอบครัวมากขึ้นบางทีเราเจอสถานการณ์นี้ในสังคมมากขึ้นบางทีเราเห็นคน ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถบางทีเรื่องนิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันซื้อเข้าแถวซื้อไก่ย่าง KFC ก็ทะเลาะกันมันมีมามากขึ้นและมากขึ้นนะครับมากขึ้นและมากขึ้นแย่งกันซื้อกระสอบทรายบ้างถุงทรายบ้างทะเลาะกันเราเห็นเจอปัญหามากมาย นั้นเราจึงเห็นว่าในสภาพสังคมปัจจุบันจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นพี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรง รักคนเหล่านั้นผมอยากหนุนใจว่าพระเจ้าก็รักท่านด้วยอยากหนุนใจว่าพระเจ้าเข้าใจในสภาพความอ่อนแอของเราทั้งหลายนะครับความเข้าใจที่พระองค์มีกับเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ประการที่สาม พระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่ง แล้วเราจึงเห็นได้ว่าสิ่งที่พระองค์กระทำนั้นเนี่ยเราบางครั้งเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเหมือนสิ่งที่ไม่ดีเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีเราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากบางทีเราอาจจะไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวจะเป็นเรื่องธุรกิจของเราเศรษฐกิจของเรานั้น พี่น้องครับพระองค์จะทรงเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งดีได้ ด้วยความที่เราเชื่อในพระองค์ด้วยความเชื่อในพระเจ้าและผมอยากหนุนใจว่าวิกฤตการณ์นั้นเกิดขึ้นนั้นเป็นการทดสอบใจของเราด้วยในบางครั้ง วิกฤตการณ์หลายครั้งทดสอบชีวิตของเรากับพระเจ้าหลายครั้งทดสอบความเชื่อเรากับพระเจ้าหลายครั้งทดสอบความรักของเรากับพระเจ้าหลายครั้งทดสอบหลายๆอย่างในชีวิตของเรา พี่น้องว่าจริงไหมหลายครั้งวิกฤตการณ์เป็นตัวทดสอบการที่เรานั้น บอกว่าเรารักสิ่งนี้เหลือเกินแต่พอเราเจอวิกฤตการณ์เราทิ้งมันหรือไม่ นั่นคือวิกฤตการณ์จะเป็นตัวทดสอบนั้นหลายครั้งทำไมพระเจ้าจึงอนุญาตให้เกิดวิกฤตการณ์ในยุคสุดท้ายบางครั้งทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเหตุการณ์กับโยบบางครั้งพระเจ้าให้เกิดเหตุการณ์กับสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมาย ในชีวิตเราแล้วก็มันบางทีเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าใจของเรานั้น ใจของเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าและใจของเรารักพระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าจะมีแผนการที่ดีผมอยากหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนนี้นะว่า ท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่เราเจอเนี่ย พระเจ้ายังทรงดูแลเราเสมอเห็นไหมครับพระเจ้ายังทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่เสมอและเชื่อว่าหลังจากที่มันผ่านไปเนี่ยมันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น มันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น และหลังจากที่มันผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปเนี่ยมันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นเสมอในชีวิตของเรา และผมเชื่อว่ามาจากพระเจ้า ให้เราสอบผ่านการทดสอบนั้นด้วยกันเองไหมครับเอาวันนี้มาทดสอบเรื่องความกลัวบ้างความกลัวบ้างความรู้สึกต่างๆบ้าง อันที่จริงเราไม่ได้บอกว่าความเชื่อการไม่เตรียมพร้อมอะไรไม่ใช่เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างในชีวิตเราแต่ละคนผมก็เชื่อว่าเตรียมกันหมดแล้วล่ะแต่กำลังพูดถึงในความรู้สึกที่บอกว่าพระเจ้ายังทรงควบคุมทุกอย่าง และพระเจ้าปรารถนาให้เรานั้น ผ่านการทดสอบของพระเจ้าเสมอไม่ว่าเราเผชิญสถานการณ์ใดๆก็ตาม ยอห์นบทที่15ข้อ15นั้นบอกว่า พระเจ้าเป็นสหายของเราให้เราเห็นความ ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราเห็นได้ว่าชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงนำสิ่งเหล่านี้ มาเพื่ออะไรครับเพื่อเราทั้งหลายจะกลับคืนดีกับพระองค์และให้เราหายดี และคำพยากรณ์ที่พระองค์ได้พูดถึงในอิสยาห์นั้นกำลังพูดถึงว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเป็นจริงนั้นมาจากการที่เมื่อพระเยซูคริสต์ตายที่กางเขนนั้นหมายถึงว่าพระองค์ทรงนำอะไรครับนำความเจ็บป่วยของเราพระองค์ทรงนำความเจ็บไข้ของเราพระองค์ทรงนำบาดแผลของเราพระองค์ทรงนำสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตเราออกไป และนำสิ่งดีกลับคืนมา เห็นไหมครับพี่น้องครับแม้เรายังเจอกับสถานการณ์ที่เป็นสิ่งเหล่านี้อยู่แต่ต้องมีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงโปรดได้ปลดปล่อยเราจากสิ่งเหล่านี้ด้วยกัน เมื่อ อาทิตย์แล้วผมได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมอาโมส อาโมสนั้นเป็นคำเผยแพร่ที่ดีมากแล้วก็พูดถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าการปลดปล่อยคนที่ เขาเรียกว่าถูกอยุติธรรม พระเจ้านั้นไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรม และพระองค์จะทรงโปรดได้ปลดปล่อยคนที่ถูกบีบคั้นเองไหมครับพระองค์จะช่วยคนที่ดูเหมือนว่าทุกข์ใจ พระองค์จะช่วยคนที่ดูเหมือนว่า ไม่ถูกอยู่ในสังคมในเวลานั้นที่มันแย่มากแล้วก็พระเจ้าก็เห็นว่าคนของพระเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะแล้วพระเจ้าก็เสด็จมาและจัดการ แล้วพระเจ้าก็ใช้อาโมสในสิ่งเหล่านั้น นั่นขอพระคุณพระเจ้าว่าถ้าเราทั้งหลายนั้นดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและมั่นใจนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อที่เรามีในพระเจ้าเท่านั้นแต่เป็นด้วยความรู้สึกในใจของเราว่า พระเจ้ายุติธรรม บางทีเราอยู่ในสังคมเรารู้โอ้ทำไมมีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาหาบอกว่าโอ้ เขาก็พูดแบบบ่นกับผมมากน่าดูเลยว่าโลกนี้มันแย่จริงๆ แล้วผมก็พูดกับเขาหนุนใจเขาบอกพระเจ้าจะยุติธรรมเสมอนะ พระเจ้าจะยุติธรรมและพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์ และพระเจ้าจะทำให้สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีจะกลายเป็นสิ่งดีได้และพระเจ้าจัดการสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา เห็นไหมครับบางทีเราเจอกับสถานการณ์ที่มันดูเหมือนโอ้ทำไม มันแย่จังเลยมันมีแต่ เตี้ยลงสารวันหรือว่ามันมีแต่ตกต่ำลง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 อันนี้เพลงรุ่นเก่าแล้วนะครับรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะครับมันมีแต่ตกต่ำลงต่ำต่ำลงต่ำลงโอ้สังคมมันแย่ลงแย่ลงพี่น้องคิดว่าพระเจ้าจะปล่อยไว้แบบนี้ตลอดไปไหม พระเจ้าจะไม่ปล่อยไว้แบบนี้ตลอดไปเอเมนไหม แต่พระเจ้าจะเปลี่ยนรูปแบบพระเจ้าจะทำการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่ามกลางคนของพระองค์ก่อนเอเมนไหมครับพี่น้องครับให้คนของพระเจ้ารับการปฏิรูปและรับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จริงเสมอ แล้วก็พระเจ้าก็จะใช้คนของพระเจ้าในการเผยพระวจนะพระเจ้าจะใช้คนของพระเจ้าในการที่จะทำให้คนของพระเจ้าเนี่ยกลับมาสู่สภาพที่ดีกลับมาสู่สภาพที่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่แม้ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆก็ตามเนี่ยพระในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ก็พูดอย่างชัดเจนว่า เป้าหมายของพระเจ้าคือการ ที่เรานั้นกลับมาในจุดที่เคยตกต่ำลงไปกลับมาในจุดที่เคยเสื่อมโทรมลงไปเพราะความบาปอาจจะดูเหมือนสภาพที่มันไม่ดีแต่พระเจ้าจะกลับมาให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นถูกรื้อฟื้นขึ้นใหม่ในพระเจ้าพี่น้องจะคาดหวังความเชื่อด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้องครับ แม้ว่าผมเห็นสิ่งหนึ่งนะ การที่เราเห็นการรื้อฟื้นในประเทศต่างๆนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรไหมเพราะว่ามันถึงจุดต่ำสุดในสังคมนั้น เกิดการแย่ที่สุดในสังคมนั้นมีปัญหามากที่สุดในสังคมนั้นในสุดพระเจ้าจะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ เมื่อเขาต้องการพระเจ้าเห็นไหมครับเมื่อใจคนถึงจุดที่ต้องการพระเจ้าแล้วก็คุกเข่าลงแล้วก็บอกพระเจ้าว่าโอ้ข้าพเจ้าหมดทุกสิ่งแล้วนั่นแหละเวลานั่นแหละเป็นเวลาที่พระเจ้าจะรื้อฟื้นถ้าเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นก่อนที่พระองค์จะไปที่กางเขนและนำชัยชนะมาให้กับเราพระองค์ทรงถึงเผชิญจุดต่ำสุดในชีวิตจุดวิกฤตที่สุดในชีวิต แต่หลังจากนั้นพี่น้องที่รักครับพระองค์ทรงทำการสำเร็จที่กางเขน กางเขนนำเสรีภาพมา กางเขนนำชัยชนะเหนือความตายมา กางเขนนำพระสิริของพระเจ้ามา นั่นหมายถึงว่าทำไมคริสเตียนนั้นจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตเพียงแค่ รู้สึกว่าพระเจ้าดีเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะด้วย ในชีวิตของเราทั้งหลายและผมอยากหนุนใจว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่บีบเรา วันนี้หลายคนจะถูกบีบโอ้เป็นคนแล้งน้ำใจหรือเปล่าหรือว่าบางคนถูกบอกว่ากลายเป็นคนที่ไม่ดีบางทีเราอาจจะเจอสถานการณ์มากมาย แต่ท่ามกลางปัญหาเหล่านี้พี่น้องนี่นะครับในความเชื่อในพระเจ้าที่เรามีและในความที่เราเป็นคนที่พระเจ้าตั้งไว้นี่แหละ เราจะเห็นชีวิตของเราหลายเปลี่ยนแปลงเองไหมครับอาโมสนั้นเป็นคนธรรมดาอาโมสนั้นเป็นคนเลี้ยงแกะเป็นคนที่ดูเหมือนว่าพระเจ้าเรียกมาจากคนที่ดูเหมือนใช้การไม่ได้เป็นคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่พระเจ้าก็เรียกเขามา เพราะว่าไอ้สังคมที่อยู่เขาอยู่แล้วมันแย่มากแล้วมีการ ข่มเหงคนที่ยากจนมีการทำสิ่งต่างไปเผยชนะแล้วพระเจ้าจะจัดการคนเหล่านั้นถ้าเราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าพระเจ้าลุกขึ้นนั้น แห่งความอัศจรรย์ และศัตรูของพระเจ้านั้นจะต้องกระจายไปเอเมนไหมครับพี่น้องครับและเราจะต้องมาด้วยความเชื่อและความคาดหวังว่า เราต้องรู้สถานการณ์ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าพระเจ้ากำลังจะเขย่าแล้ว เห็นไหมครับพระเจ้ากำลังจะเขย่าบางอย่างใน ประเทศของเราแล้วก็ ในชีวิตของเราที่เราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้และคนของพระเจ้าจะมั่นคงเอเมนไหมพี่น้องครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรง มั่นคงเสมอและพระองค์ทรงรับพระสง่าราศี หลังจากจุดต่ำสุดได้ผ่านไป และเราทั้งหลายนั้นจะรับสิ่งดีอย่างมากผมเชื่อว่าหลังจากไม่ว่าเราไปเผชิญสถานการณ์ต่ำสุดมากขนาดไหนก็ตาม จะเห็นสิ่งดีในชีวิตเอเมนไหมครับพี่น้องครับและผมเชื่อพี่น้องมาในค่ำคืนนี้ไม่ได้กระวนกระวายแต่เรามาด้วยความเชื่อเรามาด้วยความสันติสุขในจิตใจ เราเชื่อว่าพระเจ้ามีเวลาที่จะเขย่า แผ่นดินนี้ให้เห็นการแตะต้องจากพระเจ้า พระเจ้าจะเขย่ามากเลยแล้วเราจะเห็นคนมากมายนั้นจะมาหาพระองค์จะมาหาพระเจ้าผ่านชีวิตของเราท่านอยากหนุนใจนะครับว่าสถานการณ์หลังจากน้ำท่วมนั้น อยากให้เราได้อธิษฐานว่าจะเกิดคริสตจักรเกิดขึ้นมากมายเกิดคนมาหาพระเจ้าอย่างมากมายเอเมนไหมเพราะว่าในพื้นที่ที่น้ำท่วมนั้นเป็นพื้นที่ที่ตั้งคริสตจักรได้ยากมากเลย แล้วเราได้วิเคราะห์กันว่าโอ้พื้นที่ที่น้ำท่วมเป็นพื้นที่แทบคริสตจักรจะน้อยมากเลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตลอดประวัติศาสตร์คริสตจักรไทยเนี่ย แต่เราเชื่อว่าเราจะอธิษฐานเผื่อพื้นดินแผ่นดินที่น้ำท่วมทั้งหมดเนี่ย เมื่อน้ำลดลงไป คนมากมายจะมาหาพระเจ้า พี่น้องเชื่อไหมครับเอเมนไหมครับถ้าเราได้อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้จริงๆ ผมไม่ได้หมายความว่าเราอธิษฐานแล้วเราไม่ออกไปช่วยนะใครที่มีภาระใจจะทำสิ่งใดพี่น้องช่วยได้เต็มที่ แต่ผมก็ยินดีแล้วก็เห็นใจแล้วก็เราก็ออกไปด้วยกันในหลายๆครั้งแต่ว่าอยากให้เราได้อธิษฐานเผื่อสิ่งนี้จริงๆว่า ผมเชื่อว่ามันเหตุการณ์นี้จะไม่นานนะ แต่มันจะนานเพียงพอที่ทำให้ใจของคนเนี่ยเป็นไงครับถูกเขย่าแล้วมันจะนานเพียงพอที่ทำให้ใจของคนรู้ว่าไม่มีคำตอบใดแต่นอกยกเว้นว่าจะเข้ามาหาพระเจ้าและผมเชื่อว่าใน สิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละอยากให้เราได้มีชีวิตในการอธิษฐานได้ไหมครับพี่น้องครับบางทีพระเจ้าจะปลุกเรามาอธิษฐานกลางคืนบางทีพระเจ้าจะทำบางอย่างกับเราให้เราได้อธิษฐานสิ่งนี้เพื่อเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและผมอยากหนุนใจนะครับในช่วงวิกฤตการณ์ของพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์เจอความจำกัดพระองค์เจอความยากลำบากพระองค์เผชิญความตายซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของชีวิตแต่หลังจากนั้นพระเจ้าทรงยกพระเยซูคริสต์ขึ้นสูงที่สุด และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มด้วยสง่าราศีและพระสิริของพระเจ้าก็อยู่ท่ามกลางเรา ดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่นำหน้าเราและช่วยเหลือเราเห็นไหมครับ และไม่ว่าใครจะเผชิญสถานการณ์ใดก็ตามรู้ว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับท่านเสมอ ให้เราได้อธิษฐานด้วยกัน พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพี่น้องครับให้เรายืนขึ้นหน่อยพี่น้องครับยืนขึ้นหน่อย